สวัสดีค่ะ พลังงานดึงดูดทรัพย์ วาสนาบารมี มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านดูแล เป็นคนที่แบบเด็ดขาด ดูเป็นอ่อนหวานนะ อ่อนโยนอ่อนหวานนะ มีเสน่ห์ถ้าถึงเวลาแปลงร่างแล้วคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ บากานี่เหรอ บากานี่ก็งอยค่ะ แล้ว บุคคลนี้ไพ่เขาก็ ขึ้นมาหลายใบเหมือนกันนะ ความอึดทรนงของเขาเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้า ประมาณห้าหกห้าหกใบเจ็ดใบ แต่ของบุคคลนี้ก็ไม่ย่อท้อค่ะ บุคคลนี้ก็แรงใช้ได้เหมือนกันเพราะนี่เขา มีพลังอำนาจของมีเซนส์ เป็นคนเด็ดขาด สติปัญญาเป็นเลิศแกร่ง เนี่ยเห็นไหมแต่ก็จะมีแค่นี้นะ แต่ก็พลังเหลือล้นค่ะกับบุคคลนี้โอ้นี่เขามีนี่ด้วยเขามีผ่ามาด้วยนี่ นี่อันนี้ของเขานะนี่เขาผู้หญิงนะ เนี่ยโอ้โหเหลือเฟือ และมีพระอยู่ด้วยนะไม่ต้องห่วง บุคคลนี้เหรอ สิ่งที่มีเหรอ แอบ แอบละล้าแอบคบแอบแอบคบซ้อน เนี่ยเห็นไหม เจ้าพี่เจ้าการเจ้ายศเจ้า เจ้ายศเจ้าเห็นไหม ต้องการเอาชนะเนี่ยดูดิ ถึงเขาจะมีสิ่งนี้แต่ฝั่งนี้ นี่ครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ แรงพอกันเอาสิ แต่ฝั่งนี้ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ฝั่งนี้เขาก็มีพลังอำนาจบางอย่างนะเหมือนเขาทำอาฆาตจะทำบุญมาเยอะอ่ะอืม แล้วเขามีพลังบางอย่างเหมือนกันนะ สูสีกัน บุคคลนี้ก็ไม่ยอม ฝั่งนี้ก็คือจะให้ฝั่งนี้ยอมเขาใช่ไหมแต่ฝั่งนี้ไม่ยอมค่ะเพราะจะ strength และนี่ เป็นคนเด็ดขาด ดุ แกร่งดุไม่ยอมไม่ยอมเหมือนกัน ไฟ ยอมหักไม่ยอมงอเหมือนกันอันนี้ก็ยอมหักไม่ยอมงอ ไม่เป็นไร ใครจะชนะเราดู เนี่ยเห็นไหม แต่คนนี้เขามีพลังอ่อนโยนด้วยไงมีพลังความอ่อนโยนน่ารักเป็นเด็ก สดใสตลกสนุกสนาน บุคคลนี้คือเก๊กอย่างเดียว ปะขี้เก๊ก แล้วยิ่งเวลาเมานะ ก็จะจะเป็นแบบนี้นะ ถ้าใครอยู่ใกล้แล้วแบบไม่รู้จักมักจีอะไรเงี้ย ก็เป็นไปได้ว่าจะโดน จะโดนตืบแล้วนี่คนเนี้ยนะ ถ้าเมามาแล้วแบบ หาของไม่เจอหรืออะไรเงี้ยนะ คนนี้บุคคลนี้ก็สติปัญญาดี อันนี้ก็สติปัญญาดีเหมือนกันผู้ชายอ่ะเพียงแต่ใช้สติปัญญาของตัวเองในทางที่แบบ คบซ้อนอ่ะเพื่ออะไร ทำไมไม่เอาสิ่งที่ตัวเองมีเอามาทำประโยชน์ให้แบบ ทำสิ่งดีๆอ่ะหรือเนี่ยแต่อันนี้คือเขาคิดว่านี่คือสิ่งดีที่สุดแล้วของเขา จะทำให้เขาอะไรเงี้ย เออแล้วแต่พ่อเขาเขาเหนื่อย เห็นไหม ไปวันนี้ก็คือ มีเสน่ห์ ไอ้ตามหานิยมก็เขาเรียกว่าอะไรนะ แต่บ้านเราก็ นางกวักใช่ไหม แต่เขาเป็นแบบผู้ชายก็นั่นแหละ นายกวัก เออนั่นแหละ เข้าใจบัว นางกวัก เหมือนกวักผู้หญิงอะผู้หญิงเห็นแล้วแบบเสน่ห์รุนแรง passion มีหลายอารมณ์บุคคลเนี้ย น้ำกับลมใช่ไหม ไฟด้วยโอ้โห ครบรสโอ้ยมีดินนะงก เจ้าชู้งก งกกับคนในครอบครัวนะไม่ได้งกนอกบ้านนะจ๊ะนอกบ้านนะคะละลาค่ะยังไง อืมอืม แต่ดูนั่งเลยนั่งแบบ ฉันหล่อเนี่ยอันนี้คือ ถ้าไปข้างนอกนะฉันหล่อ หล่อมาก นะ ขอปิดก่อนนะคะโอ้คลิปยาวอีกแล้ว